แหมเลย
สวัสดีครับ วันนี้เฮามาปะกั๋น เป๋นประจ๋ำกับทีมงานเมียนาย จะมีเมนูหยังมาแนะนำ ติดต๋ามกั๋นไป ม่วนอกม่วนใจ๋ ขาดบ่ได้ก็อย่าคาดจื้อ
สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับเนาะ <laughs> ในชีวิตคนนอกมากับปรีชานะครับ มื้อนี้เฮาบ่ได้มาหนองสามขา อันนี้ปรีชามันนั่งจ่อมป๋ากระดีนะครับ ป๋ากระดีหรือป๋าสลิด แต่วันนี้เฮาจะมาแหมแนวนะครับ คือมาจ่อมป๋าหลิมหรือป๋าช่อนนะครับ โมงนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องสาดเลือดลงไปก่อนนะครับ <coughs> หาตี้โยนเลือดก่อน นี่ใจ้เลือดหมูนะครับ ครับ เราจะโยนสักสองรอบนะครับ ห้อยไปก่อน อันนี้เฮาใจ๊ตับหมูนะครับ กับอกไก่ มาลองผ่อนะครับ นี่เฮาใจ๊ขอเบอร์ 15 นะครับ สายหน้าเป๋นสายลีดเนาะ สาย EP จุ่มไว้เลือดนะครับ แล้วก็จะโยนไปตี้เฮาเลือดหว่านลงตะกี้นะครับ มาลุ้นกั๋นผ่อนะครับ นี่เฮาก็ปล่อยสายยานๆ เลยนะครับ รอดูสายมันวิ่งมันเดินนะครับ แล้วเฮาค่อยกระตุกนะครับเนาะ ครั้งแรกนะครับ มาอย่างนี้ อันนี้เบ็ดปรีชาก็ทำงานแล้วนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ ป๋ากระดีตั๋วจัดงาม มีเมนูแล้วครับ แลงนี้นะ <laughs> ได้กิ๋นข้าวบ่ดายแล้ว รอเซียนเบ็ดแต๊ๆ มานะครับ หัวหน้าคมสัน เอาดักปิ้งนะครับ ครั้งแรกนะครับเนาะ ละไว้เนี่ยนะครับ มาละ มาละ เวลาเข้า เข้าเป๋นหมู่เนาะ โอ้ ท่า ท่า
เป๋นปัก เป๋นปักอะแอน อินเขาขอมาดูนี่
โอ้ ตั๋วหมกงาม หมกงามเฮ้ย ป๋ากระดีก็เริ่มกิ๋นแล้วนะครับ กัดหนองสามขา มาแต้มที่สอง
อร่อยสาระไหม
เตรียมเครื่องต้มมันเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องห่วง แกงแกงส้ม
ลมดีหน่อยเลย
ไปนี่ โอ้ หัวหน้าเซียนมาละ
สองตัวอยู่จัก ก็กินละ มีหูเลี้ยงอยู่ <laughs> ที่ลี่อยู่ไหนอยู่ไหน
ต้องยกเซียนนี่ก่อนครับ มาละ
ไปเข้าบ้านพอเรากินอย่างนั้น
ใช้ก็มาแล้วเนาะ ว่ามันจะได้มาตั้งเก้าเจ้าไง ว่าจะมาตัวอีกอะ ปลาขึ้น ร่อนในเกินวันนี่
ยงเวทปลาหลิมมันเมินมันหล่อนมาเนี่ยพอ แต่จะไม่ได้กินกับหัว จำที่แล้วครับ แล้วก็ดีต้องเอามันหมูมาอุยไว้ก่อนนะครับเนี่ย ลงแล้วครับ เซียนปลากระดี มิดอยู่ <laughs> แต้มที่สามครับ ก็ดีธรรมชาติ มันซื้อตั๋วติดดันของ เดี๋ยวจะให้ซื้อมาให้ ฮะ
ลอย
ฮะ
บ่ ฮะ
นี่ละ แต้มที่สามครับ เมนูแลงนี่ แต้มแรก หน้าคมสัน
ต้องสาร ค่อยเอามา ได้อันนี้มาตักไอ้
นี่เนาะ
ต้องเอาปาดที่นี่ก่อน กินได้
แล้วก็แต้มแรก เซียนคมสัน
มันได้รู้แล้วมันจะมีโตหมูหน่อยตอนนี้
เอาหนักเอาหนาอย่างเปิ้น
เซียนใส่คาราโอเกะแวะไปแอวแล้วนะครับเด้อ
ก็จะต้มเป็ดไปยัน ต้มเป็ดไปยัน มาได้จะต้มตะเกียบไปไว้นี่ก็ตายโดยที่
เออ เป็นอย่างช่วงนี้ผมพร้อมเถอะ ผมพร้อมเถอะ เดี๋ยวก่อนสักวันก่อน
พอปวก
สักวันจวดเบียร์ใส่เบ็ดก่อน
ต้มจุเป้ก็ได้นะ ไปกระต้มนะ
เตรียมเครื่องมาพร้อมละ
ฮะ
เตรียมเครื่องมาพร้อมละ
เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยอีก
เรียบร้อยอะ หม้อเมอพร้อม
เออ ป๋าอยู่บ้านมันเนาะ ป๋ามันใหม่มันไปกา
เอาใหม่ๆ เนี่ยกะ เอาป๋าใหม่ๆ เนี่ยกะ ต้มอะ แกงส้มอะ
ก็เนียนอย่างนั้นละ
โลห้าวก็มันตึงต่ำหูเลยนะคันบ่า
นี่เราห้าวมาถึงเพเลยอะ เป็นช่วงเนาะ กินเป็นช่วง หั้น เน็ตเนอ
ปลามันตามมันกินจม เฮ้ย จม
มาเห็นแต้มละ เดี๋ยวเขาจะไปแกงส้มก่อนแล้วครับ สดๆ ปลาธรรมชาติ จากหนองสามขา
ครับเนี่ยเนาะ ยังไม่จะเหมือนละ มันตั้งหลายโลทำไม
<laughs> จมด้วยกันใจ๊มันหมูนะครับ ขอเบอร์อย่างกะ เบอร์ 1 กับ 0.5
เบอร์อย่างเบอร์ 3
ฮะ เดี๋ยวเบอร์ใหญ่แล้วกะ
ใจ้เบอร์ 4 อะ
4
เบอร์ 3 น้อยลำเลย
เออ นี่ เก็บแต้มไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ 4 โมงป๋ายอยู่ วันหวยออก ฮู้เลขออกหยังเนาะ ใครจะโชคดี บึดเอามาแกงส้มก่อนนะครับ เป็นบรรยากาศในตี้กิ๋นผม หัวหน้า เย็น <laughs> หนึ่งแต้ม เบ็ดปลาลิมเฮานี่คงจะบ่มีความหมายแล้ววันนี้ มันเมินมาจมนะครับ ครั้งแรกนี่เด้อ มันเมินนะ ปลากระดี แกงส้มกันดีกว่า
จมเบ็ดปลากระดีเป็นรวยไปแล้วคนละ
เอกอะ
โอ้ หักอยู่บ่ได้บ่
ได้นะ ปลายเบ็ด กี่ฟุตนี่จ๊ะ
6 เมตร
6 เมตรอะ 6 เมตรก็ประมาณ 12 ฟุต นี่ก็วนอยู่นะเนาะ เมื่อแล้วบ่ได้มาเก็บบรรยากาศนะครับ เซียนปลากระดี
ที่เซตกับยัน
หืม
ผมเสียไปแดด
เออ วันนี้อากาศมันบดๆ นะครับเนาะ ครึ้มๆ
มันจะน้อยนะเนาะ
ไข่อยู่เนาะ เน็ต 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 โอ้ เข้าบ่ได้มานะครับ <laughs> มันต้องห่วง <laughs> มาเห็นเต็มแล้วครับ มันตั้งใจ
ไปว่ะ เนี่ยแมงแดงกับแมงแดงกับตา
เดี๋ยวบอกเฮ้ย ให้อ้อมมาไหน อ้อม
นี่นะ
มาแข่งขัน แข่งอยู่ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย เอา เอาไป
อ้าว สิตึงเนาะ
ฮะ นี่อ่ะ นี่ไปปุ้นกันหมด
ตึง นี่จอมไก่
ไม่ไก่นี่มันก็ได้มันเติมของที่ปอของหา
ความกินนี่จะติด
มันสนับสนุนที่มันกินมาท่า
หั้นกั๋น มันถึงหาเติงขนาดนักนะหั้นน่ะ
มันขึ้นมาได้วะ อ๋อ
จังไดน่ะ
ฮะ อ๋อ นี่
วางไอ้เล็ก เสียเล็ก <coughs> วางยาไว้เถอะ หลุมลึกนะ
เป็นห่ม ห่มตึกเหมาะแล้ว
นี่จาเบ็ดยาวได้เปรียบ
ข้านนี่ได้
มันได้สายสั้น มันขั้นฮุบมัน จะบอกให้
ย่างลัดน้ำกำเดียวบ่ได้นะ ป๋าสะดุ้งหมด เดี๋ยวนี้มันช่างไฟนัก เสียงจั๊กจั่นฮ้องนี่ง่อม <laughs> เลขก็บ่ถูก
แรกอยู่ในห้องที่นี่เนาะ
ไป เดี๋ยวไอ้ออกไปนอกท่าเนอะ
ครับ ครับ
ตำน้ำพริกแกงส้มท่า
ครับ นี่พอไป เอาไป เอาไป โอ้โห เดี๋ยวไป ขอออกไปอะ
<laughs> ไป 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 อุ่นดีทีงามครับ ได้อยู่ หมกต้มนี่ก่ะ โอ้ ลานดาวเนี่ยเขาก็บ่ได้กั๋นมากั๋นเมินเลยนะครับ บรรยากาศ น้ำก็ยังบ่ขึ้นเลยนะครับ ฝนตกอยู่ แต่ยังบ่ขึ้น อ่ะ เดี๋ยวต้มป๋ากั๋นตี้นี่นะครับ เดี๋ยวเอาไข่นะไอ้เด้อ
กี่ตั๋วยัน
เอาตี้ของสันให้ตั๋ว พอแล้ว
ไปทางใดน่ะ เขาว่าถามเอากะ
ต้มสี่ตั๋วนี่ก็เอาแล้วครับเนอะ ครับ แกงส้ม ใช่ว่าเอาโต๊ะลงมาเถอะปะ โอ้ น้ำเดือดขนาดละ ใช่
ม่วนขึ้นไง อ้ำ อ้ำ ก็หามันหลังโมงน้ำมันไข่หลูด หลูดแล้วมันบ่ไข่ได้มันนะ มันต้องกีบไว้ก่อน
ปลาสดๆ นะครับ จากหนองสามขา บ้านเฮาฮ้องป๋ากระดีนะครับ ตี้อื่นเปิ้นอาจจะฮ้องป๋าสลิดนะครับ เดี๋ยวก็ได้แล้วนะครับ ปิ้นก่อน บีบมะนาวอย่างก็จบนะครับ ผงนัวใส่ ไข่อยู่นะครับ สดหวานจกนี่นะ น้อย น้อยกะ
ไฟหมดบ่อยอ่ะ
เออ
อ๋อ เอา ยัน พอละ มันสุกไว้จะล้วน
จะเปื่อยแล้ว เอา
อันนี้มันหีมาตั้งในจอนอยู่นี่ เอาเดี๋ยวไปปิ๊กเอาไปเอาหัวไฟให้มันนี่
พอก่อน น้ำใส่กับนี่ มะนาวเดี๋ยวเฮาปรุงเอา
เพราะมันแกงจุดพังนะ
<laughs> นี่ก็ตึกแล้วเนี่ย นี่ก็ตึกบรรยากาศแล้วนะครับ นี่
เบ็ดโหดู
มะนาวครับ
นี่พวกคนไม่บานะมัน
มะนาวต้องเป็นมะนาวแป้นนะครับ มันถึงจะหอม
เป็นร้านดีอ่ะ มันมีที่หาปลา
จะน้ำปลาเดี๋ยวเอามา ว่าทำจางเกลือใส่เอา
ไม่ต้องเห็น
พี่หมอ เกลือใส่
นี่หมอจะเข้ามา หมอบนนั่งมันค่ำค่ำ
นี่เนาะ อ๋อ เนี่ย เดี๋ยวก็เพียบไหนเจ้าอะ
สุดยอด
เพียบโบ
เหมือนเราเดี๋ยวปะกันเนาะ
เออ
สี
เอฟซี ตักเลยเนี่ย เนี่ย
ล็อกหน้านี่กะอีกอะ
นี่คุ้มค่านะครับ จอมเบ็ดกัน ไปริมได้มากินแล้วนี่
อันสักวางใส่เบ็ดอ่ะ เนาะ
รอเซียนเบียร์กะ
อ๋อ อันสักวางอ่ะ
แล้วนี่มันเป็นอันมาแม่อุ้มหมู นี่บนเนาะ
เออ เนี่ยเนาะ นี่ก็อยู่กับธรรมชาติ ต้องกินอาหารแบบนี้นะครับ อายุถึงจะยืน
มันฮ้อนเฮ้ย
กิน
คือเฮ้ย
เอ๊ะ เสี่ยเล็กไปไหน โทรหามาครับ
เอ้ย ไอ้ปวกปุ่มไม่นี่เฮ้ย
เอ็ด
ลองต่อไปหน่อยนี่ เอาเข้าใจมั้ย
นักขา
เออ
เมื่อกี้มันบาแล้วมันจะไปอยู่ปึง มันก็ว่าจะได้หาจะไปอะ เออ เฮานึกว่ามันจะไปตี้เฮา เม็ดมันก็ตึกเงาฮู้กันอยู่ เออ เสียไปย่ำปึงมันไป
เน็ตเนาะ
เน็ต
เออ เลย ควาเขาแรงเลย
<laughs> ควาเขาแรง โอเค เออ เดี๋ยวปิ๊กมาได้เด้อ เลิก ครับ ครับ จิ้มหน่อยหน่อย รสชาติ
อันนี้ไปนี่ก่อนสิ จะได้ต้มปะ นี่ต้มเป็ดแหมโล
ไล่ไล่ไล่ หวานจวกเนาะ
สดๆ ไอ้เนาะ
สดๆ
จากบ่อ
ลำลำลำ
โฮมสเตย์แป๋งนี่คือมาแป๋ง
โฮมสเตย์มา <laughs> มืดแล้วเนาะ โอ้ เหลือสองคนแต๊ๆ เนี่ยครับ โทรหาใผก็บ่ฮับโทรศัพท์ เสี่ยเอกสมัย
เปิ้นอันเปิ้นต้มปลากระดี เปิ้นรวยไว้เป๋นคน เป๋นคนละ
นี่ก็ค่ำคืนครับ ปิดจ็อบกันที่อันหนองสามขานะครับ วันนี้ก็เอาบรรยากาศนะครับ ตั้งแต่จ่อมเบ็ดนะเนาะ ถึงต้มป๋านะครับ โอเคนะครับ จะใดก็ขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตาม เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างแนะนำก็คอยติดตามนะครับ
เดี๋ยวหัวเฮาไปแกงจูต๋า
<laughs> จูต๋า โอเคครับ ในคลิปหน้าเฮาปะกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ครับ